ไล่วงจรปิดจนพบรถเหยื่อคดีฆ่า เผานั่งยางสี่ศพทิ้งคลองชลประทานตำรวจยังปูพรมล่า ไอ้บินควนกุล กับสมุนต่อเนื่อง จากกรณีมีการออกหมายจับผู้ต้องหาสี่คน ประกอบด้วยนายสุภกรรักวิวัฒน์หรือไอ้บินควนกุล อายุ สามสิบเจ็ด ปี นายจรณชัยสมาธิ หรือแต้มอายุ สามสิบสอง ปี นายปิยศักดิ์สุวรรณมณี หรือแจ็คอายุ สามสิบสาม ปี และนายยอนพีพันธ์บุญเกื้อ หรือเถือกอายุ สามสิบหก ปีในคดีร่วมกันยิง และฆ่าเผานั่งยางอย่างโหดเหี้ยมสี่ศพ ภายในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกะลาส อำเภอสิเกาจังหวัดตรังก่อนจะชิงรถยนต์กระบะของผู้ตายไปด้วยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงเปิดปฏิบัติการไล่ล่า ติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาอย่างต่อเนื่อง แต่จนถึงขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดยังอยู่ในระหว่างการหลบหนี ความคืบหน้าเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสิบแปด จากการสืบทราบว่านายสุภกร พร้อมพวกได้ขับรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไตรทันสีบรอนซ์เงิน ทะเบียนผชเก้าเก้าเก้าเจ็ด นครศรีธรรมราชของนายสุรเชษฐ์ล้วนเกียรติจร หรือโกเชษฐ์อายุ หกสิบเก้า ปีผู้ดูแลสวนปาล์มน้ำมันหลังจากก่อเหตุฆ่าทั้งหมด สี่ ศพแล้วนำมาทิ้งไว้ในคลองผันน้ำหน้าประตูระบายน้ำจุฬาภรณ์พื้นที่หมู่หนึ่งบ้านนาโตหมิง ตำบลนาโตหมิง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันจัดกำลังออกตรวจสอบ บริเวณจุดดังกล่าว จากริมประตูระบายน้ำจุฬาภรณ์ถึงประตูน้ำท่าส้มเป็นระยะทางประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร แต่การตรวจสอบเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากไม่ปรากฏรอยล้อรถ หรือว่ามีรอยต้นไม้หักขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ ก็ได้มีการสำรวจพื้นที่ข้างเคียงที่มีบ่อน้ำ และลำคลอง แต่ก็ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่ จึงได้ทำการประสานกรมชลประทานจังหวัดตรังขอความร่วมมือในการปิดประตูระบายน้ำบริเวณประตูระบายน้ำท่าส้ม และทำการเปิดประตูระบายน้ำที่ประตูระบายน้ำจุฬาภรณ์เพื่อปรับปริมาณน้ำในช่วงดังกล่าวลง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงพบเห็นว่าช่วงเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีคืนเกิดเหตุรถกระบะของนายสุรเชษฐ์หรือโกเชษฐ์ถูกกลุ่มคนร้ายขับ และเลี้ยวเข้ามาในขับบนถนนเลียบคลองชลประทานในพื้นที่ตำบลหนองตรุด อำเภอเมืองตรัง โดยมีรถของนายแต้มขับนำหน้าต่อมากล้องวงจรปิดอีกตัวจับได้ในช่วงเวลา สองนาฬิกาสิบสี่นาทีคนร้ายได้ขับรถผู้ตายมาตามทางถนนเลียบคลองชลประทานเวลา สองนาฬิกาสิบหกนาที ได้กลับรถมาจอด โดยมีคนลงจากรถเวลา ศูนย์สอง ยี่สิบ ได้ดับไฟหน้ารถ และในเวลา สองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีรถยนต์อีกคัน ซึ่งเป็นของนายแต้มผู้ร่วมก่อเหตุ จอดและดับไฟต่อมาเวลา สองนาฬิกาสามสิบสองนาทีรถของคนร้ายได้ขับออกไปเพียงคันเดียว เมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานกล้องวงจรปิดดังกล่าว จึงได้เดินทางมาตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าว บริเวณฝั่งตรงข้ามด้านหลังโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพบร่องรอยหญ้า และดินริมตลิ่งคล้ายมีรถลงไปในลำคลองประกอบกับมีคราบน้ำมันลอยขึ้นเป็นวงในคลองผันน้ำจึงประสานนักประดาน้ำจากมูลนิธิกุสถานตรังบ้วนเต็กเสี่ยงตึงเข้ามาดำลงค้นหาและตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยชุดประดาน้ำดำลงไปประมาณสิบนาที สืบทราบชัดเจนว่า เป็นรถของผู้ตายที่ผู้ก่อเหตุขับมาทิ้งเพื่ออำพรางคดี จึงได้ประสานรถลากเข้ามาลากรถดังกล่าวขึ้นมาพบแผ่นป้ายทะเบียนรถทั้งด้านหน้า และด้านหลังถูกกลุ่มคนร้ายปลดทิ้งไปซึ่งรถได้ถูกเปิดบานกระจกเอาไว้มีกุญแจรถเสียบคาเอาไว้แต่ไม่พบสิ่งของหรือวัตถุพยานใดๆมีเพียงร่องรอยคมกระสุนถูกเจาะเข้าบริเวณท้ายกระบะรถจำนวนหนึ่ง จุด ด้านนายเดชานนท์ชูประสิทธิ์และนายวิทยวัฒน์เพชรเหล็กเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมูลนิธิกุศลสถานบ้วนเต็กเสี่ยงตึงกล่าวว่ารถอยู่ห่างจากตลิ่งไปประมาณห้าเมตรลึกลงไปประมาณสามเมตรรถถูกหันหัวไปทางทิศตะวันออกซึ่งไม่พบป้ายทะเบียนคาดว่าถูกปลดออกไปกระจกทั้งสองบานถูกเปิดอยู่ทั้งหมดนายเรืองศักดิ์ล้วนเกียรติจรลูกชายของนายสุรเชษฐ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตเผยหลังพบรถของคุณพ่อว่ามั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า จะสามารถจับกุมกลุ่มผู้ร่วมกันก่อเหตุฆ่าพ่อของตนเองได้ทั้งหมดในเร็ววันนี้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จะนำรถคันดังกล่าวลากไปไว้ที่สภ.สิเกาพื้นที่เกิดเหตุเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพอจังหวัดตรังเข้าทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง